ค่ะทุกคนวันนี้ก็จะเป็นครั้งแรกนะคะ ที่จะมาลองทำชีสเค้กคีโตนะคะ ไปดูกันเลยว่าจะเป็นยังไงกันบ้าง ค่ะใช้ครีมชีส 250 กรัม น้ำตาล 60 กรัมนะคะ ไข่ 3 ฟอง ก็ใช้วิปครีมประมาณ 144 อันนี้เทไปเกือบ 150 มิลลิลิตรเลยนะคะ ใส่ครีมชีสลงไปก่อนนะคะ ก็ใส่น้ำตาลทรายลงไป เดี๋ยวเราจะตีให้เข้ากันก่อน แล้วตามด้วยไข่ไก่ทีละฟองนะคะ ค่อยๆตี นั้นก็นำวิปครีม ใส่ลงไปนะคะ แล้วก็ตีให้เข้ากันอีกรอบหนึ่ง ก็นำมาเทลงในพิมพ์ที่เตรียมไว้นะคะ ก็นำไปเข้าเตานะคะที่วอร์มไว้แล้ว ตั้งอุณหภูมิที่ 220 องศา เป็นเวลา 30 นาทีนะคะ ถ้าเป็นฟาเรนไฮต์จะอยู่ที่ประมาณ 420 กว่าๆ เอาน้องเข้าไปเลย
A few moments later.
Say hello to my cheesecake. ดูดีมากเลยนะคะเนี่ย เดี๋ยวจะมาลองชิมว่ารสชาติจะเป็นยังไงบ้าง รอให้เย็นก่อน เย็นแล้วนะคะ ก็มาหั่นแบ่งเป็นชิ้นๆแบบนี้ ดูดีมากเลย เดี๋ยวเราไปชิมกันว่ารสชาติจะเป็นยังไง แล้วนะคะ เราก็จะใส่แยมที่มี sugar free ลงไปแบบนี้ น่ากินมากๆ อันนี้ที่เหลือ เราก็มาลองชิมกันเลยนะคะ นุ่มเลย อร่อยอ่ะ ก็ จบไปแล้วนะคะ ถ้าใครอยากมาลองทำที่บ้านง่ายๆก็ลองดูได้นะคะ วันนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย